มาแล้วครับ
พอแล้ว
มาแล้วพี่
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะฮะสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ MOeMAG ครับ วันนี้ผมอยู่กับ รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าฮะ นะครับ ยี่ห้อ HSEM นะครับวันนี้เราอยู่ที่โรงงานนะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็ ลองดูฮะลองดูภาพที่มอเตอร์ไซค์กำลัง อันนี้ก็เป็นสนามที่เขาจำลองทดสอบแค่ในโรงงานนะครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งก็ออกไปขับกันข้างนอกแล้ว เราก็ อยากจะให้เพื่อนๆได้ดูว่า feeling ของรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าฝีมือคนไทยนะครับ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยโรงงานเขาก็ทำ พวกรถกอล์ฟนะฮะแล้วก็รถที่ใช้ในงานวิ่งอย่างงานวิ่งพี่ตูนเงี้ยนะเขาก็ใช้ก็เป็นรถไฟฟ้านะครับ ก็
มาดูสเปคกัน
นั่นอยู่เยอะอยู่เหมือนกัน แต่ว่าคันนี้เนี่ย มีด้วยกันทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ วันนี้พามาดู 3 รุ่นเผื่อใครอยากจะมีไว้ ใช้ในหมู่บ้านเพราะว่าเทรนด์รถไฟฟ้ากำลังมาตอนนี้ก็ได้เลยนะครับ วันนี้ส่วนคันนี้ที่ผมนั่งอยู่นี่ก็คือ อันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ รุ่นท็อปเลยรุ่นวิ่ง เดี๋ยวผมเรียกไอ้คันนู้นกลับมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะรุ่นเล็กสุด รุ่นเชามีด้วยกันหลายสีเหมือนกัน มา
กลับมาดูสเปคกัน
ดูนะฮะผมว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยมีหลายคันหลายรุ่นหลายแบบนะ มีในตลาดมีหลายคัน นะครับ รวมถึง ยี่ห้อที่ไม่ยอมทำตลาดอย่างที่ผมรู้จักเอาเข้ามาดูคาตี้ก็มีนะ มีแล้วเหมือนกัน ดูคาตี้ไฟฟ้าก็ทรงแบบเดียวกันอย่างนี้แหละ แต่ว่ามาดูคันนี้ครับ คันนี้คือเชา
ชาวครับพี่
เชานะครับ CIAO ผมก็ออกเสียงเป็นเชาได้ยังไงไม่ทราบ นะฮะ
คันนี้เป็นน้องเล็กสุดพี่
คันนี้ใช่
คันนี้เป็นน้องเล็กสุด
ตัวเล็กสุดนะครับก็
ครับผม
มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยจิ้มที่ล้อเลยดูที่ล้อนิดนึงครับนี่มอเตอร์ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เป็นแบบ เป็นมอเตอร์แล้วก็ตัดกับขดลวดที่อยู่ตรงนี้เลย
ใช่ครับเป็นมอเตอร์หรือว่าเป็นมอเตอร์ในวงล้อ
นะฮะ นะครับถ้าเป็นจักรยานก็พวก
เหมือนจักรยานไฟฟ้าพี่
มอเตอร์อยู่ในดุม
ใช่
ก็คือปั่นขดลวดกับมอเตอร์อยู่ตรงนี้แล้วก็ปั่นล้อเลย
ใช่
นะครับซึ่งถ้าเป็นอย่าง EV ก็ต้องเป็นมอเตอร์แล้วก็มีแกนจิ้มที่ล้อนะครับซึ่ง
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
จะเป็นรุ่นต่อไปที่จะพูดถึงอันนี้เป็นมอเตอร์แบบตัดตรงนี้เลยนะครับ
ใช่ กำลังมอเตอร์พี่2,000 วัตต์
2,000 วัตต์นะครับกำลังไฟ 2,000 วัตต์
ใช่ครับ
นะครับ
แบตเตอรี่ก็เป็น60 โวลต์
นะฮะ
20 แอมป์ครับความเร็วสูงสุดทำได้60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
คันนี้นะครับจริงๆพิษสงมันร้ายนัก
ใช่ครับ ใช่ครับ
จริงๆเลยนะ มันก็เป็นเหมือนเอามันมีเกียร์ด้วยมันก็เป็นเหมือนกับรถ
ใช่
รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็เป็น feeling แบบไฟฟ้าทั่วๆไป
ใช่ครับ
แตกต่างกับรถมอเตอร์ไซค์ ทั่วๆไป ใครบอกว่าผมขี่จักรยานมาแล้วขี่รถไฟฟ้าได้ไหมขี่ได้
ใช่ แต่ว่า
แต่ว่าบอกก่อนเลยว่า เข้ามาครับนี่มาเพิ่มให้แล้วสมทบให้เราอีก2 คัน
ต้องระวังครับเพราะว่าการออกตัวมันจะไม่เหมือนมอไซค์เครื่องยนต์ทั่วไปครับ
แต่ ใช่มอเตอร์ไซค์เครื่องยนต์เนี่ยเราบิดคันเร่งเบิ้ลปุ๊บ
ใช่
มันก็ได้แต่
บิดน้อยไปน้อยบิดเยอะไปเยอะ
อันนี้ไม่ได้บิดปุ๊บ torque มาเต็มเพราะว่ามันก็จะเป็นเหมือนกับการทำงานเหมือนกับ
เต็มครับ
EV
ใช่ครับใช่
นะครับ พอเหยียบคันเร่งปุ๊บ torque มา
ใช่
ก็เป็น flat torque ยาวๆเหมือนกันคือบิดน้อยบิดมากมันพุ่งเท่ากัน
ใช่ พุ่งใช่ครับพุ่งเท่ากันก็ขับได้ครับแต่ก็ต้องค่อยๆขับ
นะฮะ สำหรับใครคนที่บอกว่าเฮ้ยผมขี่จักรยาน
อืม
ผมอยากจะมีติดไว้บ้านใช้ในหมู่บ้าน ซื้อได้
ได้ครับ
ซื้อได้ทุกรุ่นซื้อได้ทุกยี่ห้อเหมือนกัน
ใช่ เหมือนกันครับ
ระวังตอนเดินคันเร่ง
ใช่ครับ
ตอนออกตัวเท่านั้นเองเพราะ
แค่นิดเดียวครับ
ออกไปแล้วมันขี่ได้เหมือนเดิมแค่ตอนชะลอ แล้วก็เวลาแบนรถจะเลี้ยวจะอะไรอย่างเงี้ยตอนเติมคันเร่ง
ใช่แล้วบางทีเราแตะคันเร่งนิดนึงครับมันก็จะ พุ่งบางทีพุ่งอ่ะมันไม่ได้พุ่งจนแบบพุ่งไปชนเลยแต่บางทีพุ่งปุ๊บคนที่ไม่มีประสบการณ์เขาตกใจเขาตกใจปุ๊บกำเบรกด้วยบิดไปด้วยมันก็
ใช่ ตกใจต้อง ถ้ากำเบรกแล้วบิดไปด้วยรถไฟฟ้านะ
ตัดไหมพี่
กำเบรกไปด้วยถ้าเกิดว่าคุณกำพร้อมกันหยุดหมด
อ่า
แต่ว่ามือยังบิดคันเร่งอยู่อันนี้มันถ้าเบรกมันดีมันก็จะหยุด
ใช่แต่ถ้าปล่อยเบรกเมื่อไหร่
แต่ถ้ากำเบรก แล้วบิดบิดพอไม่หยุดสักทีปล่อยเบรกนี่คันนี้ โดดเป็นม้าเลย
ใช่ใช่
นะฮะอันนี้ก็ต้องระวังสำหรับคนที่ใช้รถไฟฟ้าแต่ว่าคันนี้มันข้อดีอย่างหนึ่ง
ในบ่อมีอะไรยังไงบ้าง ใช่ผมเปิด
คือมัน ประหยัดในเรื่องของรถไฟฟ้ามันประหยัดในเรื่องไม่ต้องเติมน้ำมันอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่ว่าข้อดีอันหนึ่งคือ นี่ครับ ผมอ่ะเฮ้ยมันเจ๋งเว้ยอ่ะ นี่ตัวชาร์จที่เขาให้มา
ใช่ครับ
ฮะ นี่เป็นตัวชาร์จที่เขาให้มาก็เป็นสามารถเสียบไฟบ้านได้เลย
ก็เวลาการชาร์จ2-3 ชั่วโมงจากแบตหมดเลย
รถยนต์เนี่ยใช้ไฟ3เฟสไฟบ้านใช้ไม่ได้
ครับอันนี้พัก
แต่อันนี้เสียบไฟบ้านเลยเสียบไฟบ้านเอาฝากไว้หน่อย
ใช่ ใช่
นะครับ
แล้วเวลาชาร์จ2-3 ชั่วโมงจากแบตหมดเลยนะพี่
ถ้าแบตหมดนะ3 ชั่วโมงอันนี้คือแบตเตอรี่ครับ
ใช่ครับ
มันแบตเตอรี่เราสามารถจอดปุ๊บถ้าเรา มีบ้านเราเสียบโป๊ะเสียบปลั๊กชาร์จเลย
ปลั๊กชาร์จอยู่ตรง
แต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ย
ปลั๊กชาร์จอยู่ตรงนี้
ไหนฮะ
นี่ครับเหลือง
นี่นะครับนี่เราก็เสียบปลั๊กเลยสายที่ให้มาเสียบปลั๊กได้เลย
ๆแล้วก็
ก็อยู่บ้าน
แต่ถ้าเกิดว่าอันนี้อยู่บ้านสะดวก ขี่ไปทำงาน ถ้ามีที่ชาร์จก็โอถ้าไม่มีนี่เด็ นะฮะ อ้าวนี่ครับ ข้อดีอันนี้คือมันสามารถนี่มันมีเบรกเกอร์ด้วยนะ มีเบรกเกอร์ที่เปิดปิดตรงนู้นคุณไม่ใช้คุณก็ปิดมัน
เบเกอร์ ใช่ครับ
แล้วก็คุณก็เอาออกได้ นี่ครับ อันนี้
สมมติบ้านอยู่คอนโดทำไงพี่
ไอ้รีบยกดิเดี๋ยวหัวไหล่เสีย
ไม่มีรถจอดรถชาร์จ
ยกออกมาครับน้ำหนักประมาณ12 กิโล
ใช่ครับ
นี่ฮะเอาวางนี่วางนี่วางนี่ อันนี้ไม่ใช่กล่องดำนะ
นี่เป็นแบตเตอรี่
แล้วก็เปิดชาร์จนี่เอาขึ้นไปชาร์จ เอาไปที่ทำงานผมว่าดีนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าพอขับไปถึงที่ทำงานไปยกไปชาร์จ
หิ้วขึ้นไปออฟฟิศ
ใต้โต๊ะใต้โต๊ะ
ใช่
ประหยัดไฟ
แล้วก็ชาร์จ สองชาร์จ2 ถึง 3 ชั่วโมงเนี่ย วิ่งได้ระยะทาง60 ถึง 70 กิโลเมตร
ก็ประมาณ4 ถึง 6 บาท
ใช่แต่ว่ากำหนดความเร็วที่35 กิโลเมตร
ไม่มีทางครับ
ใช่แต่
เพราะฉะนั้น กดหมดอยู่แล้วมีเท่าไหร่บิดหมด
ถ้าสมมติพี่บิด หมด60พี่ว่าจะเหลือกี่กิโล
20อ่ะ
อ่ะ20 โล
20 โล
30 โล
20 โล30 โลยังไม่ถึงบ้านจอดกินกาแฟยกอันนี้มา
ใช่ครับ
เอาโน้ตบุ๊กวางแต่ว่าเสียบชาร์จอันนี้
แต่คือด้วยคันนี้มันเป็นรุ่นเล็กพี่มันไม่สามารถเพิ่มแบตได้ เดี๋ยวเราไปดูรุ่นอื่นว่ามียังไงบ้างอ่ะ
เก็ บไปหนุ่มๆยกหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวได้ไหม
ก็จดทะเบียนได้ปกตินะ
ใช่ครับจดทะเบียนได้ปกตินะฮะแล้วก็ค่าภาษีปีละ50 บาท ปีละ50 บาทนะพรบเท่ากับรถปกติทั่วไปคือ300พรบไม่เกิน110 นะครับ
ครับ
ใช่ครับไม่เกินร้อย
330 กว่าบาท
แต่ก็จากของเดิม
มัน 645
ค่าภาษี 100 บาทก็ลดครึ่งหนึ่งเหลือ 50 บาท
เหลือ 50 บาทนะ
ใช่ก็ถูกกว่า
อันนี้คือเจ้าตัวเล็กราคาขอดูราคาเลย
ราคาใช่ไหมพี่ เชาเนี่ย
ซื้อไหม ซื้อไหม
เชาเนี่ย ตัวถูกสุดเลยครับพี่49,000อ่ะราคาเต็มเลย49,000
49,000
ใช่ครับ
ผ่อนได้
สี่ใช่ผ่อนได้ครับ
ก็เข้าไฟแนนซ์ได้เหมือนรถปกติทั่วไป
ได้ผ่อน20ผ่อน24 เดือนเดือนละ2,700ดาวน์0%
แต่เขาบอกว่าเขามีตัวเลขบอกว่าอย่างนี้ฮะก็คือเวลาเราใช้เรามีค่าบำรุงรักษาค่าน้ำมันค่านู่นนี่นั่นต่างๆแต่อันนี้ไม่มีปุ๊บค่าใช้จ่ายต่อปี
ใช่ครับ ใช่ ใช่
มันถูกกว่ากัน
20,000 โลต่ออากาศก็ไม่ต้องเสีย
แล้วนี่มาดูรุ่นต่อไปครับอันนี้เป็น โมบิล่า
ใช่
นะครับ รุ่นนี้โตขึ้นมาหน่อยก็คือมี 2 ตัว
เหมือนแฝด แต่ว่ามีสองรุ่น
มี S กับ G นะครับ S กับ G ต่างกันอย่างนี้มาดูฮะเป็นที่มอเตอร์นะครับ
ที่มอเตอร์ครับ
มอเตอร์ของตัว S เนี่ยจะเหมือนกับเชา นะครับก็คือเป็นขดลวด
ใช่
ตัดกันปั่นที่ล้อเลยอยู่ที่ล้อเลยในขณะที่ตัว
ใช่
G
ที่เป็นแบบเป็นเกียร์เขาบอกว่าเป็นพัดลมพี่
ขยับไปดู G ครับ อันนี้ก็คือเป็นมอเตอร์ถ้า ก็คือรถที่เป็น EV
ใช่ครับใช่
ไปถ้าเป็นรถยนต์ก็ EV เป็นมอเตอร์จิ้มที่ล้อแล้วก็ปั่นที่ล้อเลย
ใช่
นะฮะอันนี้จะดูมีทรงหน่อยนะ
ความรู้สึกเป็นยังไงพี่
ใช่ครับ นี้ดูดีไหม
มันแตกต่างความ
ความรู้สึกของมอเตอร์2ตัวนี้นะ
พี่โจว่าไง ใช่ครับ
ตัวเนี้ยมันจะหน่วงนิดนึง
ใช่
เวลาเปิดคันเร่งมันจะหน่วงนิดนึงให้จังหวะเราแบบ
ได้
ทำใจนิดนึงไม่พุ่งไม่กระโดดแต่ว่าไอ้เป็นมอเตอร์นี้ มอเตอร์แบบที่จิ้มอยู่กับล้อเนี่ยที่ปั่นอยู่ในดุมเนี่ย อันนี้ปูดเลยเห็นไหมฮะตัวนี้จะมีตัวแต่งตัวนี้ยื่นออกมาแบบทำให้ดูว่า
ใช่
มันมีเหมือนเต็มๆนะครับ
แล้วกำลังไฟเนี่ยมากกว่าโชเชาพี่มากกว่าไอ้เจ้าตัวเล็กนู่นคือ
ต้องแรงกว่าเพราะว่ามันแพงกว่า
เพิ่มมา 1,000 วัตต์ใช่ เป็น3,000 วัตต์แบตเตอรี่มากกว่าเป็น72 โวลต์
ดูแบตเตอรี่เลย ดูแบตเตอรี่เลยเพราะว่า feeling เหมือนกันเหมือนที่กันที่บอกว่าใครขับรถไฟฟ้านะ
อ่านี่นี่นี่เหมือนที่บอกไว้เมื่อกี้ครับ
นี่ฮะ แบตเตอรี่ให้มาลูกเดียว แต่ว่า
เราสามารถเพิ่มได้
ลูกใหญ่ดึงออกไหมดึงออกมาโชว์ดิ นี่นะครับมีระบบล็อกนะเฮ้ยมันไม่ใช่แบบดึงออกได้เลยนะต้องบิดแล้วดึงนะ
นี่แบตเตอรี่
อันนี้ก็
ตัวนี้พี่ เราสามารถเพิ่มแบตเตอรี่ได้นะ
คันนี้วิ่งสมมติใช้งานได้60โลถึง 70โล
ใช่ พี่เพิ่มอีกลูก
เพิ่มซื้อเพิ่มอีกลูกได้มันมีสล็อตให้ใส่เป็น 2สล็อตก็
ใช่ครับ พี่ก็จะวิ่ง
พอเวลาหมด ปุ๊บก็เอาสายเนี่ยย้ายมาต้องย้ายเหมือนกันต้องย้ายสายเหมือนกัน
ใช่ ใช่ใช่ความเร็วสูงสุดเท่ากับ
นะครับ
เจ้าตัวเล็กเลย60กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เอางี้ผมก็ซื้อคันเล็กดิ
ใช่พี่แต่คันนี้เพิ่มแบตได้คันนี้วิ่งได้ไกลกว่า
อ๋อ
ก็
วิ่งได้ไกล
อ่า
จะเพิ่
กว่าเพิ่มแบตได้
ใช
มค่วามเร็วอีกป่ะ
ไม่พี่ความเร็วเท่าเดิมเลย
พอเลยเท่าเดิมเพราะว่าแบตอย่างนี้แบตเนี่ยมีสายเดียวพออันนี้หมดใช่ไหมก็เปลี่ยนอันนี้ปุ๊บ
แต่ได้ระยะทางเพิ่ม
อ่า
ใช้งานได้ไกลขึ้น
ใช่ ใช่
อันนี้ทำงานได้ไกลขึ้น
ใช่ครับเวลาในการชาร์จเท่ากันพี่2
อ่า
ถึง 3 ชั่วโมงเท่ากัน
ต่อลูกนะ
ใช่ครับต่อลูกพี่
เอาเก็บดิเก็บเขาดิโด
อ่ามา
แล้วก็
มาดูตอนถอดใส่อีกทีดิ
ได้เลย
นี่นะฮะ
ถือไว้ก่อน
อ่า
<laughs> โอเค
เอาใส่เข้าไป
ตัวนี้เหมือนแบตเบากว่าพี่เพราะว่ามันน่าจะได้สองลูกหรือเปล่า
เหรอ นี่ มีได้มี2สล็อตใส่สามารถใส่เพิ่มได้อีกหนึ่ง
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ใส่เข้าไป
แล้วถ้าไปซื้อกับข้าวมาพี่เก็บอะไรได้บ้าง
ก็เอาแกงใส่
เพราะ
เอาแกงใส่อย่างนี้เอาผักใส่เงี้ยผักจะไม่ต้องพับเพราะว่ามันจะได้ยาวๆใช่ไหม
เออ ใช่
กวางตุ้งคะน้าผักบุ้งเงี้ยได้ตั้งยาวๆได้อยู่นะครับ
ได้อยู่ได้
ข้อดีของ แบต ที่ถอดได้คือเอาไปชาร์จบนบ้านได้
อันนี้คือมันเป็นจุดเด่นเลยนะผมมองว่าเฮ้ยมันไม่เหมือนคนอื่นคือแบบโอ้โหวิ่งไปปุ๊บ
ครับ
ไปทำห้างซวยแล้วมีที่จอด
ใช่ แล้วอีกแบตเตอรี่ของเขาพี่เป็นของซัมซุงครับ
เป็นซัมซุง
เป็นแบตลิเธียมไอออน
คันนี้ดูคันนี้หน่อย แบตคันนี้มั้ง บิดให้หน่อยดิ
แบตของเขาเป็นลิเธียมไอออนพี่ อ่ะ
โอ้ยติด
โอเคอ่า
นี่สองสล็อตเป็นอย่างนี้ นี่ฮะ นี่ก็คือใส่สองลูกอันนี้ก็คือเอาเนี่ยถ้าเราเอาเนี้ยอุ้ย ถ้าเราเอาเนี้ยไปใส่คันนู้นเขาก็จะหาไม่เจอ
ใช่ครับ
เพราะแบตเขาหายอ่ะ
เขาก็จะ
อย่างเงี้ยเวลาหมดก็คือต้องเสียเวลานิดนึงคือต้อง
โยกสาย
โยกสายครับไว้
ใช่ครับ
หมดแท้งก็เปลี่ยนมาแท้งนี้
ใช่
เท่านั้นเอง
อ่า
ไม่เข้าซะแล้ว
ก็คือเป็น
นี่จึกเข้าไป
รถไฟฟ้าแล้วช่วงนี้กำลังมาแล้วพี่นะ
ใช่ครับ
กำลังมา
พี่ใช่ครับ
มีหลายยี่ห้อนะในตลาดมีเยอะแต่ว่าวันนี้ ผมมองว่าไอ้คันเนี้ย มันก็คือ มันมีแบตเตอรี่ที่มันแบบ อยู่คอนโดอยู่ที่ไหนหรือขี่รถไปบ้านเพื่อนเว้ย
ใช่
ยกมาฝากขอชาร์จหน่อยแล้วก็ขากลับได้
ก็ตรงนี้แหละครับ
นะ มีเกียร์มีเกียร์
มีสองเกียร์ครับ S คือ High ครับ L คือ Low
คุยกันเหลือเกินว่าไอ้สั่งคลิก มันมอเตอร์ไฟฟ้ามีเกียร์ไหม
อ่า
มอเตอร์ไฟฟ้าทำให้เกียร์มีเกียร์ได้นะครับเช่น
ครับ
คันนี้ก็มี
คือมี Low กับ High หรือ High กับ Low อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเห็นปุ่มนี้ป่ะ อันเนี้ยมันเป็นเหมือนปุ่มสตาร์ทเหมือนกับรถทั่วไปแต่ว่า
ครับ ใช่
มันเป็น safety ก็คือถ้ามันจอดอยู่ในโหมดที่จอดเนี่ยเอาขาตั้งลงปุ๊บรถมันจะบิดคันเร่งมันจะไม่ไปต่อให้เปิดกุญแจมันก็จะไม่ไปนะครับ
ใช่ แล้วก็
แต่ ถ้าเปิดตัวนี้
L กับ H
อันนี้ก่อนขอนี้ก่อน
อ่าได้พี่
สมมติอยู่ในโหมดนี้พอเรากดอันนี้ปุ๊บอย่างเงี้ยในเงื่อนไขคือต้องขาตั้งขึ้นนะพอกดอันนี้ปุ๊บรถมันก็หน้าจอมันจะบอกว่า ready แล้วก็ไป
ใช่ พร้อม ใช่พร้อมป่าย
นะครับซึ่งหน้าจอนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย มันจะบอกว่ารถอ่ะวิ่งได้กี่โลแบตเตอรี่ของคุณอ่ะ
ใช่ครับ
นะฮะบอกได้
เป็นแบบดิจิตอล พร้อมบอกระยะทางคงเหลือที่สามารถเดินทางได้
ใช่แบบนี้ไม่มีแบบว่าเฮ้ย
แบตเท่านี้เหลือวิ่งได้อีกกิโลใช่
ใกล้หมดแล้วมันยังไปจอดได้ นะ
แล้วก็ Low กับ High ต่างกันตรงที่ว่า L Low เนี่ย วิ่งได้ความเร็วไม่เกิน50ส่วน High เนี่ยวิ่งได้ความเร็วสูงสุดก็คือ 60
สูงสุดก็คือ 60
เพิ่ม
มันร้อย
หรือ
มาอีก10
กว่าไม่ใช่เหรอ
ไม่ถึง
ที่มีอ่ะ
ไม่พี่ H
ไม่มี
High High คือความเร็วได้สูงสุดเลยครับ
เหรอ เหรอ
100 กว่านี่นะ
โอ้
ไม่ถึง100 ครับได้ 60 ครับ
บังกี้ยังไม่ถึงเลยนะ
อ่า
ไม่ได้
อ่า
ได้60 70นี่แหละนี่คือ
ใช่
โอเคแล้วมี
อะไรวะ
อันนี้เป็น
อ๋อ
มี USB ครับผม
นี่ครับมีแบบ
จุดเด่นของเขาเลยเดี๋ยวแป๊บนึง
อันนี้เหรอ
จุดเด่นของเขาเลยครับเป็น USB
อันนี้ให้มาทุกรุ่นครับ
มีทุกรุ่นครับสามารถเสียบชาร์จมือถือได้
ใช่เป็น USB ใช่
คือแบตตัวเองก็ลำล่ออยู่แล้วจะถึงไม่ถึงนะ
ใช่
จะถึงไหมวะยังจะมีอันนี้มาดูดไฟไปอีก
อ่า อ่า
<laughs>
<laughs>
แต่ถ้าเป็นรถน้ำมันเนี่ยตรงนี้มันคือฝาถัง ใช่อันนี้เปิดมาก็เป็น
นะครับ ก็โอนะ
USB แทน
คือโดยรวมๆว่าโอราคาพี่นี้ขอทั้ง
ใช่
S และ G ดิ
S เนี่ย S เนี่ยราคาอยู่89,000ครับ
โอ้
ใช่ S คือตัวนี้
ตัวนี้นะแล้วตัว G เนี่ยตัว G
ตัว G เนี่ย ตัว G อยู่ที่92,000พี่
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามองว่าแบบเฮ้ยมัน
89,000 กับ 92,000
แฟชั่นรถไฟฟ้า
ใช่
มีไว้ขับในหมู่บ้านก็คือไม่ต้องเติมน้ำมัน
ใช่
แล้วก็กลัวแบบเฮ้ยเดี๋ยวลูกขโมยไปแว้น
ใช่พี่ ใช่
มันจะเอาออกไปแว้นไปแต่งนี่แต่งไม่ได้นะ
แต่งไม่ได้ครับ
นี่แต่งไม่ได้นะบิด
ใช่เต็มที่ได้แค่ระบบเบรก
แต่งมอเตอร์ได้ไหม
แต่งได้มอเตอร์แต่โอ้โห ถ้าแต่งมอเตอร์ให้มันซื้อคันอื่นเถอะ
ก็เอาง่ายๆแต่งมอเตอร์แต่ก็ไม่โดนจับเพราะเสียงไม่ดัง
ใช่ไม่มีเสียงเลยเงียบมาก
อย่างนี้ผมแนะนำนะทำท่อเสียหลอก
ครับ
ว้าตีท่อหลอก
ก็ได้ feel นะพี่
ตีท่อหลอก
และตำรวจจับไม่ได้
ตำรวจจับเบิ้ลเดเบิ้ลขึ้นไปดิ ไปดูคันสุดท้ายครับ
มีพี่
อ่ะ
พักเท้าเขาซ่อน
ออกพักเท้า พักไม่ใช่นี่
ออกไหม เตะออก
ว้า
แบบนี้
อืม อ่า
นะครับและรุ่นสุดท้ายครับรุ่นวิ่ง นะฮะ
ท็อปเลย
นี่เป็นรุ่นท็อปครับรุ่นท็อปราคาเท่าไหร่
รุ่นท็อปเนี่ย95,700 บาทครับ
เฮ้ยมันก็พอๆคันนี้เด้
ใช่เพิ่มมา3,000พี่
3,000
ใช่
เฮ้ยคันนี้มันรอกว่าเยอะ เออแล้วมันต่างกันอะไรวะ
น่าสนใจไหมพี่อันนี้
เฮ้ยคันนี้ถ้า เดี๋ยวถามเท่าแก่สวัสดีครับเท่าแก่
อันนี้แบตเตอรี่3,000
นี่ฮะ
วัตต์เท่ากัน
แบตเตอรี่ 3,000 วัตต์เท่ากับตัวเมื่อกี้นี่ดู อันนี้นี
กำลังมอเตอร์ไม่ใช่แบตเตอรี่กำลังมอเต่อร์
หมวกกันน็อก ถ้าเป็นแบบ อีกครึ่งใบนะ
ได้
ฮาร์เลย์นี่ได้เลย
ได้พี่
อันนี้ที่เก็บแบตครับ เหมือนกันต้องถอดให้ดูอีกไหม ผมเด็กผมแม่งแรงเยอะโชว์ได้พี่ลิฟ มันเหมือนกับลูกไหนไหมวะเหมือนกับคันแรกไหม
เหมือนกับคันแรกครับพี่
น้ำหนักได้วัดน้ำหนักด้วยว่ายังไง
คล้ายๆกับคันแรก
เฮ้ยมันสั้นกว่า ไหม นี่มีเบรกเกอร์ด้วย โอ้โห
ใช่ครับ
นะฮะ
แบตหนึ่งลูกอันนี้เพิ่มแบตได้ไหมพี่
เพิ่มไม่ได้เพิ่มได้ไม่งั้นมัดไว้ท้ายรถก่อนนะ
เพิ่มแบตได้ <laughs> ได้เหมือนกัน
เออแบกก็คือ แบกไปด้วย
แบกไปด้วยซื้อแบตเพิ่ม
นะ ไอ้แต่คันนี้ดูแล้วทรงเด่นสุดแล้วครับ
อันนี้
HSEM Motor
การขับเป็นไงบ้างพี่
คันนี้เนี่ย feeling ก็ รถไฟฟ้าแหละครับแต่ว่าเฮ้ยเดี๋ยว feeling ก็เป็นรถไฟฟ้าแหละมันก็พุ่งดีนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกคืออันนี้มี3เกียร์รุ่นนี้มี3เกียร์นะครับ
หน้าจอนะ
เปิดโชว์หน่อยนะครับ
เป็น LED เหมือนกันครับ
เดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับหน้าจอเป็น LED อ่ะเดี๋ยวแปะคืนเขา นี่นะฮะ มันก็จะบอกว่าวิ่งได้อีก
อยู่นี่อยู่ park ด้วย
พี่ลิฟดูดิ
เข้า P อยู่
เข้า P อยู่ถ้าจะไปเนี่ยตอนแรกผมปุ่ม
กด
R เนี่ยผมมองเป็นรถยนต์เลยนะ
อืมถอยเลย
นึกว่า reverse พอกดปุ๊บมันเป็นคำว่า ready นี่นะฮะ
หน้าจอก็จะขึ้นครับ
อ่า
มันขึ้นว่า ready ซึ่งพร้อมที่จะได้ไปละ
ใช่ 47 กิโลน่าจะคือ
หมดปอก
ใช่พี่
ได้แบตเตอรี่เมื่อกี้เนี่ยได้47โลแบบหมดปอกหมดปอก
ใช่อันนี้ก็ เลขไมค์ก็อยู่นะ
ครับ
47 โลตอนนี้ผมอยู่ตรงบางปะหันผมไม่ได้ถึงไหนวะ
ด้านล่าง
ยุทธยา เข้า
ยุทธยาได้ไหมผมไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือยุทธยาได้ไหม
ได้เหลือ
เหลืออะไร
เดี๋ยวกลับมาได้อีกรอบ
เฮ้ยนี่นะฮะ
ความเร็วสูงสุดเท่ากันพี่60
ความเร็วสูงสุดเพราะมอเตอร์มันเท่ากัน
พี่เปิดไฟหน่อยไฟสวย
ใช่ครับ
ไฟหน้าเป็น LED
ใช่ครับโปรเจคเตอร์ด้วย
อ่า
มี daytime running light ด้วยนะ ผมว่าคันนี้ดูแล้วหน้าตารูปทรงลงตัวสุดแล้ว นะครับ
ใช่ครับ
ขาก็สูงประมาณสัก81เซน 81.5 เซน
ก็ดูไฮโซหรูหราขึ้นมา
นั่งเนี่ย ใช่ใช่
ใช่ครับพี่
มอเตอร์เป็นแบบที่ดุมนะครับ
ใช่ครับเป็นแบบ
ในดุมนะครับเป็นของบอสนะครับ มอเตอร์นี่ก็คือเป็นขดลวดตัดกันอยู่ที่ล้อเลยนะฮะอันนี้จะจี๊ดจ๊าดกว่ามอเตอร์แบบนี้นะ
ราคาแหละ ครับ ครับ
นี้โดยรวมถือว่าโอเคพี่กลางตรงตัวขับง่าย
ครับ ไอ้มันเวลาเข้าโค้งอ่ะมันช่วงล่างมันถึงว่าเวลาข้ามลูกระนาดอ่ะมันรู้สึกว่ากระด้างแต่เวลาเข้าโค้งให้มันจิกดี
ใช่ อืม
ครับ
ใช้ได้อยู่
ใช่ใช่ใช่
ได้อยู่ก็ดูแล้วเฮ้ยมันก็ขับดีนะ
ครับราคาได้บอกไปยัง
ครับบอกไปแล้ว
ยังครับ บอกไปแล้วบอกไปตอนแรกแล้วคันนี้
ยัง
ขอซ้ำอีกทีครับ
ราคาคือ95,700 ครับผม
มีเก๊ะข้างหน้าพี่ที่เปิดดูเก๊ะดิ อันนี้มีอะไรวะ
ผ่อนเท่าไหร่ผ่อนอัตราผ่อน
ว้านี่
ผ่อนเนี่ยดาว5%ก็ผ่อนเดือนละ4,700ครับ ไม่ใช่เงินดาว4,700เนี่ย ผ่อนเดือนละ17,000 9 6 เดือนเดือนละ17,000 ครับแต่
อ่า
อ่ะ
ถ้า0%น้อยๆเลยพี่2 ปี ตกเดือนละ5,200 บาท
0%
ใช่ครับ
อ่ะนะครับก็ นี่ก็เป็นทั้งหมดนะ ของรถทั้ง3รุ่น
ใช่
นะครับ ไปโชว์อีกรอบเลยพี่ลิศโชว์คันนี้เลย
อ่า กลางแดดนะแดด
ออก ไปวิ่งหน่อย นะครับนี่ก็เป็นทั้งหมดนะฮะของ HSEM Motor นะครับทั้ง3รุ่น4แบบนี่พรีเซนเตอร์เราครับเห็นไหมฮะ801ไป แล้วก็ทั้งหมดนี้คือ HSEM ของทั้ง3รุ่นนะครับใครที่สนใจก็หาซื้อได้นะครับเพราะว่า เขาก็ออกบูธในงาน Motor Expo อยู่แล้วนะฮะ
ครับ ก็ search เลยฮะ HSEM
HSEM Motor นะครับ
HSEM
HSEM Motor HSEM Motor นะครับก็
ครับ ผม ครับ
นะฮะ
โลโก้ นี่
ปัดโธจะหนีไปไหนนี่เอานู่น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 หันดิ
นี่นะ อ่า
นะครับ HSEM Motor นะฮะก็
เออ
ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับทุกท่านที่ดูแล้วก็ทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วก็ใครที่สนใจก็เข้าไปดูได้ในเพจในแฟนเพจใน YouTube ของ HSEM นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ